เฮ้ยนี่คุณขี่รถภาษาอะไรของคุณเนี่ย
นี่
อีกแล้วเหรอ
คุณนั่นแหละขับรถอะไรเกือบชนฉันแล้วรู้ไหม
ผมก็ขับมาในเลนของผมคุณมาหากมาขี่บนถนนอย่างนี้ได้ยังไง
แต่นี่มันจักรยานนะคะคุณนะควรที่จะขับให้มันระวังระวังแล้วก็ช้าๆหน่อยถ้าฉันเลี้ยวมายังไงมันก็ชนได้
ผมขับมาในเลนของผมแล้วผมผิดอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยฉันบอกให้คุณขับระวังระวังแล้วก็ช้าๆถึงไม่ใช่จักรยานอ่ะฉันเดินมาคุณก็อาจจะชนได้อยู่ดี
นี่คุณต้องเป็นคนประเภทไหนวะทำผิดแล้วไม่รู้จักยอมรับผิดเนี่ย
ถ้าคุณอยากให้ฉันผิดฉันขอโทษก็ได้ แต่ยังไงคุณก็ควรขับรถให้มันช้าๆนะคะ
คนน่ารักมักใจร้าย